สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิวฟรุตตี้ครีมโคนก็ไม่ใช่อะไรหรอก เนี่ย เพิ่งไปซื้อมาราคาก็ย่อมเยาที่สุดในประเทศไทยนะ6 บาทเป็นอะไรที่ถูกสุดๆเป็นคล้ายๆหนมสมัยเมื่อก่อนอ่ะ เขากินกันอยู่ เด็กๆเขาจะชอบเล่นกัน เราก็จะมาดูกันเลยข้างในมีอะไรบ้าง เลือกขอใช้มีดนะมีดมันจะโหดร้ายนิดนึง โอ้ยเกือบเข้ามือ ไม่เป็นไรหรอก ในนี้มันก็จะมีนี่ โอ้ยหันเพจ น่าจะเป็นโคนเนี่ยโคนของไอติมเนี่ยอันเนี้ย โอเคอันที่สอง มันลื่นๆอ่ะ นี่ ก็น่าจะเป็นคล้ายๆบีบไอติมเนี่ยอันนี้ โอเค ลื่น เดี๋ยวแป๊บนึงเราฉีกก่อนนะ ฟันไปเลย นี่มันจะมี หอมเวอร์มันหอมนะ มีทั้งหมด4 อันเราจะปักให้ดูมือเราก็ยังไม่ได้ล้างนะเราช่างเถอะ กินเอง เชียร์ โอเค เราขอตั้งก่อนนะ โอ้ยคัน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  หอม เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนี่ เวบนะเบบ เดี๋ยวแป๊บนึง อ้าว ใส่ไปแล้วนะ มันจะเป็นสองสีผสมกันนะ จะเป็นรสสตรอเบอรี่ กับ สับปะรด ทำได้อุมากค่ะ เหมือนลายไทย เหมือน โอ้ยโอ้ย นี่ ฝุดฝุดค่ะฝุดฝุด แล้วก็จะมาชิม มันเกิดอาการ อันเนี้ย เหนียว ไม่กรอบนัวกรอบ ส่วนอันเนี้ยอร่อยเวอร์ นะ อร่อยเวอร์อันเนี้ย จะหวานหวานแบบ ละลายในปาก ก็ จบการรีวิวเท่านี้นะเราฝากคลิปอื่นๆของเราด้วย นะ วันนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีค่ะ